ท่านนะครับที่อยู่ในงานแถลงข่าวการจัดงานวันสัตว์น้ำไทย 2023 ครั้งที่ 4 ในครั้งนี้นะครับ ในนามของจังหวัดฉะเชิงเทราเราก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีนะครับ ก่อนจะพูดจะกล่าวอะไรต่อไปนะผมต้องพูดว่าต้องขอบคุณคณะผู้จัดงานสัตว์น้ำไทยนะครับทุกท่านที่ได้คิดได้จัดงานจัดกิจกรรมดีๆ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 นะครับต่อวงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของประเทศไทยนะครับซึ่งการจัดงานวันสัตว์น้ำไทยทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไม่ได้กระซิบมาผมไปหามา เขาถามว่าในสถานการณ์ปัจจุบันการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำมีความสำคัญและหลากหลายมากขึ้นดูจากการขึ้นทะเบียนเกษตรกรมากขึ้นมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับก็ เรื่องของการเพาะเลี้ยงก็ยังมีคงอยู่ต่อไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ข้อที่3นะครับอธิบดีฝากมาบอกนะครับกรมประมงได้มีส่วนร่วม และช่วยเหลือเกษตรกรอย่างไรบ้างโรคการเชื่อ การป้องกันการ เชื้อดื้อยาในสัตว์น้ำและผลิตภัณฑ์นะครับและอีกโครงการที่ใกล้ชิดกับพวกเราก็เป็นโครงการเฝ้าระวังเพื่อผลิตกุ้งคุณภาพล็อตไปล็อตนะครับ เพื่อประเมินสถานการณ์โรคกุ้งทะเลและลดจำนวนแหล่งแพร่กระจายอย่างนะครับอย่างกุ้งขาวก็มีสีชนหนึ่งนะเชื่อหน้าชูตาแต่ว่า ก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมก็ไม่รู้ทำไมนะ มีปลานิลจิรดาปลานิลแดงเลข1เลข2ปทุมธานี1นะครับ ปลาตะเพียนขาวซิลเวอร์2นะครับ695 ตันนะครับ เป็นปลาดุกรองมาก็เป็นปลาดุกนะครับ 93,400 ตันนะครับและกุ้งก้ามกราม 46,000 นะครับ 46,000 ตันนะครับ สัตว์น้ำชายฝั่งนะครับมาสัตว์น้ำชายฝั่ง 300,000 ตันนะครับทั้งปีนะครับ แยกเป็นการเลี้ยงเนี่ยประมาณ1 ล้านตันนะครับและการจับจากธรรมชาติจากน้ำจืดและทะเลเนี่ยประมาณ 1,300,000 ตันนะครับ ซึ่งจากสถิติข้อมูลการประมงแห่งประเทศไทยเนี่ยในปี 2565 ผลผลิตเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ในอัตราร้อยละ 0.45 นะครับแล้วก็มูลค่าจะเพิ่มขึ้น 3.14 แล้วเมื่อวานนี้พี่จงแอบพาทีมงานในกรมมา ทำการตลาดการส่งเสริมการบริโภคสัตว์น้ำภายในประเทศก็มาถ่ายทำเรื่องของการ ก็มีเวลา3 นาที ปีนี้เป็นตัวดีผมได้พลาดเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวพอจะจบนะครับก็การ